เจริญ ผู้เสียสละได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วหันหน้ามุ่งหน้าไปสู่ทางธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมเอาบุญกุศล มาให้แก่ตัวเองมาให้แก่คุณพ่อมาให้แก่คุณแม่ให้แก่คุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาญาติพี่น้องวันนี้ให้มากๆนั่นเองวันนี้ขออนุโมทนา กับคุณโยม ตาเท่งเนาะ กับคุณโยมยายกองเหรียญ หวดกระโทกนะคุณโยม ป้ายุพินหรือว่าป้ากิม นะแล้วก็คุณโยม ป้าสำเรียงดำรงกระโทก นะแล้วก็คุณพ่ออุดมหรือว่าพ่อตี คุณแม่ซ่อนกลิ่นดำรงกระโทก นะวันนี้ก็จะได้ อุทิศ กุลบุตรลูกชายหลานชายในตระกูล ก็คือนาคณัฐพลนี่แหละณัชพลนี่แหละ ให้มาเป็นทายาทสืบทอดอายุพระศาสนา รักษาซึ่งพระธรรมวินัยอบรมฝึกหัดกายวาจาใจให้เป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบยังศรัทธาญาติโยมเขาเป็นเนื้อนาบุญให้แก่บรรดาญาติโยมเขาเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ เราได้มา อยู่ในมณฑลพิธี จะได้ทำการ เทศน์ทำขวัญนาคเสร็จสับเรียบร้อยแล้ววันรุ่งพรุ่งนี้นะเวลา 11 นาฬิกานะเราก็จะได้แห่พ่อนาคไปอุปสมบท นะฮะก็คงจะเข้าโบสถ์ก็คงจะบ่ายๆเพราะฉะนั้นแล้วจะบ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้แม่ละกาไม่มั่นใจเนาะ นะ อาจจะเย็นๆค่ำๆ <laughs> นะขึ้นชื่อลือชา <laughs> แต่พวกนี้ได้รู้ข่าวว่าสองงานไม่ต้องกลัวนางลำนี่คงจะ เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันแหละนะเช้านี่นาคหนึ่งแล้วก็บ่ายนาคหนึ่งเนาะ อาจารย์หย่อยท่านบอกว่าอย่างนั้นเพราะนั้นแล้วเนี่ยในโอกาสนี้ก็ขอให้พ่อนาค ตั้งโสตสดับสับฟังในพระสัทธรรมรส ที่อาตมาภาพจะได้ชี้แจงแสดงธรรมเป็นโอกาสสืบต่อไปกับภาชนะทองคอยรองรับรสแห่งพระสัจธรรมนั้นสืบต่อไป พ่อนาคเอ๋ย บุญบารมีของพ่อนาคในวันนี้เองนั้นสม ประกอบสมบุญบารมียิ่งนักปัญญาอย่างพระไตรลักษณ์เป็นก่อเกิดพ่อนาคจึงก่อกำเนิดในพระพุทธศาสนา นี่และพ่อนาคเอ๋ย บารมีของพ่อนาค แจ่มใสสม ลพร้อมของ อนุโมทนาในเทพพยุดาเจ้าทั้งหลายให้มารวมในมณฑลพิธีเพื่อจะได้ ทำขวัญพ่อนาคในวันนี้ ให้สมมูลพระนิธิมุ่งหมายพ่อนาคเอ่ยยาที่จะมีบุคคล จะมีบุญญาธิการเหมือนตัวพ่อนาคมีแต่จะมัวเมาไปด้วยความฝันอันวิมังสาปัญญานั้นยังไม่บังเกิดจึงเห็นว่าพ่อนาคนี่แหละประเสริฐเลิศกว่าบุคคลทั้งหลาย พ่อนาคเอ๋ย พอได้โอกาสจะอุปสมบทในครั้งนี้ขอ อัญเชิญเทพพยุดาเจ้าทุกราศีจงมาช่วยป้องกันสัพพภัยอันตรายใดๆอย่าได้มากลายกลำบังเกิดมี ขอให้สำเร็จในการวิธีบรรพชากิจ เสมือนหนึ่งวาจาที่ข้าพเจ้าได้ประสิทธิ์ในกาละครั้งนี้ เถิดแน่ วันนี้ พ่อนาคเองได้เสียสละ ปลงผม ปลงคิ้วปลงหนวดปลงเขานุ่งขาวห่มขาว รับศีลเป็นเจ้านาคแล้ว ก็ขออนุโมทนาในกุศลผลบุญที่เราจะได้เสียสละในครั้งนี้ และที่สำคัญนี้พ่อนาคครับ วันนี้ เราจะได้ฟัง ว่าการบวชนั้นสำคัญต่อเราอย่างไรทำไมเราจึงต้องบวชกันด้วย และเมื่อบวชแล้วเนี่ยเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการบวช บวชแล้วจะต้องประพฤติปฏิบัติตนปฏิบัติตัวอย่างไร เพราะฉะนั้นเขาจึงให้มีการเทศสอนนาค ส่วนการทำขวัญนาคนั้น เป็นของพิธีพราหมณ์แต่พุทธกับพราหมณ์เนี่ยเรามาด้วยกัน นะเพื่อรักษาประเพณีของไทยเขาไว้ไม่ให้มันสูญหายไปไหนนะเราก็จึงให้จัดให้มีพิธีนี้เกิดมาสองพิธีควบคู่กัน แต่ก็ให้พ่อนาคนั้นได้ รับมิ่งชิงขวัญนะก็คือให้พ่อนาคนั้นรู้สึกอบอุ่นกายอบอุ่นใจนั่นเองโดยเฉพาะในเรื่องของจิตใจเนี่ย มาปลอบจิตปลอบใจพ่อนาคปลอบขวัญพ่อนาคเขาจึงเรียกว่าการสู่ขวัญ นะและเวียนเทียนสมโภช นะที่เราจะได้ มีพระภิกษุองค์ใหม่เกิดขึ้นในพระศาสนาด้วยการเวียนเทียนเขาเรียกว่าเวียนเทียนสมโภชนะวันนี้ก็จัดให้ครบมีทั้งสองพิธีด้วยกันคือทั้งพุทธแล้วก็ทั้งพราหมณ์นี่ชี้แจงให้บรรดาญาติโยมได้เข้าใจเพราะฉะนั้นแล้วนี่ในโอกาสต่อจากนี้ไปก็จะได้เริ่มนะกล่าวถึงว่าการบวชนั้นคืออะไร ให้พ่อนาคได้เข้าใจตามลำดับไปคำว่าบวชในภาษาบาลี แปลว่าการงดเว้น นะเราบวชแล้วเนี่ยเราจะต้องงดเว้นจากสิ่งที่ทำแล้วเดือดร้อนตัวเราเองทำแล้วเดือดร้อนคนอื่นเขาสิ่งนี้ทำไม่ได้นะลูกไม่ว่าจะเป็นบวชเป็นพระเป็นเทศเป็นเณรเป็นชี เป็นฤาษีอยู่ในป่าก็ต้องมีข้องดเว้นของตนเองโดยเฉพาะพระมีข้องดเว้นทั้งหมด227ข้อแบ่งเป็นประเภทใน3ประเภทประเภท1ประเภทรุนแรงคือประเภทที่หนักที่สุดเราเรียกว่าปราชิก4ก็คือ1ห้ามเสพเมถุน2ห้ามลักทรัพย์3ห้ามฆ่ามนุษย์ให้ตายและ4ห้ามอวดอุตริมนุษยธรรม4อย่างนี้ทำไม่ได้โดยเด็ดขาดทำแล้วขาดจากความเป็นพระประการที่2นี้อย่างกลางก็คือสังฆาทิเศษทำแล้วไม่ถึงกับขาดจากความเป็นพระแก้ไขได้แต่ว่าแก้ไขยากจะต้องไปอยู่ปริวาสกรรมชดใช้เหมือนกับการลงโทษตัวเองกักบริเวณตัวเอง นะให้ครบจำนวนวันที่เราปกปิดอาบัติไว้ครบจำนวนวันแล้วไปขออาภาจากคณะสงฆ์หมู่ใหญ่20รูปขึ้นไปจึงพ้นจากอาบัติสังฆาทิเศษส่วนอาบัติอย่างเบานั้นตั้งแต่นิสสัคคียปาจิตตีปาจิตตีทุกกฎทุพภาสิตและก็ถุนระใจอาบัติ5ชื่อนี้เป็นอาบัติเบาเพียงแค่เราสารภาพความผิดที่เราได้กระทำลงไปต่อหน้าภิกษุอื่นให้รับรู้ก็เป็นอันว่าพ้นจากความผิดและก็ต้องทำสัญญาใจไว้ด้วยว่าจะไม่ทำ จะไม่พูดจะไม่คิดในอาบัตินั้นอีกในภาษาบาลีมีอยู่แล้วว่านับปุเนวังกริสามิแปลว่าจะไม่ทำณปุเนวังภาสิสามิแปลว่าจะไม่พูดณปุเนวังจินตยิสามิแปลว่าจะไม่คิดในคำปลงอาบัติของพระนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอยู่ในศีลอยู่ในสิกขาบท นะก็ถือว่าเรานี้ นะได้มาอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครอยู่ในข้องดเว้นของเรานั่นเองนะลูกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คำว่าบวชก็คือการงดเว้น ส่วนบวชแล้วเราได้ประโยชน์อะไรนะประโยชน์จากการบวชนี่มีเยอะ นะโดยเฉพาะเนี่ยได้บุญกุศลและ ได้ทำทุนให้แก่ตนเองทุนแห่งปัญญาทุนแห่งพระนิพพานและก็ได้ต่อ